ตอนนี้เราก็มาถึง อ่าวท่าเลนกันแล้วครับ ด้านหลังครับ นี่ด้านหลัง อันนี้เป็นร้านอาหาร เดี๋ยวเราจะไปจอดรถอีกที่นึงนะครับ เห็น ป้าเขาบอกว่าต้องไปจอดอีกบ้านหลังหนึ่ง เดี๋ยวตามไปดูกันครับ ตอนนี้เราก็มาถึง ทางตันแล้วนะครับ เราไม่รู้จะไปทางไหนแล้ว แต่มีบ้านคน แล้วก็ทางขึ้นเขา เราน่าจะขึ้นเขานะครับ สวัสดีครับ ในที่สุดเราก็มาถึงแหลมจมูกควายกันแล้วนะครับ ทางลำบากมากครับ บอกไว้ก่อน นี่ครับมากับรถคู่ใจ โอ้โห ทางลง ดูครับ สูงมากนะครับ ทางลง อันตรายนะครับ ครับ นี่ก็คือแหลมจมูกควาย ในที่สุดเราก็มาถึงจนได้นะครับ ถ้ามารบกวนมาทางเรือนะครับ ทางนี้ลำบากมากเลย